สวัสดีครับปะทูปะวาน ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ Happy Sunshine Park หรือเปล่านะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเครื่องเล่นกันนะครับที่นี่
เรามาสี่ร้อย ฮะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในสนามเจอกันในสนาม
บ๊ายบายเดี๋ยว ไปเล่นอะไรกันดี ลองมองซิอยากเล่นอะไรกันดีเอ่ย ไปเล่นปราสาทเจ้าหญิงเลยดีกว่า เย้ โอเค เก่งมากค่ะ ไหวไหมคะ ค่อยๆไปนะ เก่งมากค่ะ ปลาทูไปแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอลไปพร้อมแม่ ไม่น่ากลัว ไปปะทูไปเลยลูกไปไปไป เห็นไหม เฮียหนูไปแบบสนุกเลยเป็นไงล่ะ ไปแล้วค่ะเอล ค่อยๆมานะครับ ระวังนะครับ ตกน้ำจระเข้กินเลยนะครับ มามา เจ๋งปะทูถึงแล้วครับ เย้ ไปอันต่อไป อ่ะเอวมา ค่อยๆเดินค่ะ ไม่ต้องกลัวเรา จะถึงแล้วป้าป้าสู้ๆป้าสู้ๆถึงแล้วป้า จะถึงแล้วค่ะ โอเคเร็วอีกอันเดียว โอเค <laughs> โอ้ยแย่เลย ไปต่อคิวเลยครับ เอาเอลเดี๋ยวแม่ขึ้นก่อนนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเอลให้แม่ขึ้นก่อน โอเคค่ะเอลขึ้นเอลนั่งกับแม่ โอเค ถึงแล้ว เอาลง
พร้อมยัง พร้อมยังครับ อ่ะเอ็นหลังไปเลย เอวพร้อมไหมครับ ไปเอว เอวเอวไม่ต้องนั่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 งตรงนั้นได้เลยโอเค อ่ะพร้อมไป
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายป๊าป๊าเร็ว บ๊ายบาย วันทู สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชอบไหมคะ บ๊ายบาย ดูว่าปั่นได้ไหมอ่ะลองซิปะทูจับไว้อย่าปล่อยนะอ่ะวันปั่น ปะทูจับไว้นะ เออ ปั่นไปลูก ปึ๊บอ่ะอย่าหยุดปั่นไปเรื่อยๆ เออ ปั่นไปจะถึงแล้วเร็ว อีกนิดเดียวแล้วปั่นเร็ว ตายตายตาย ไป ยอมยัง ยอมแล้วออกไป ปะทู สู้ๆนะครับ จับไว้นะครับ ไป เออ มันเบี่ยงหน่อย <laughs> เออ ไปเถอะ ไปจับไว้ <laughs> เออ โอเค โอเค จับไว้นะเอวจับข้างหน้าไว้ไม่ปล่อยเลยนะคะ จับไว้ตลอดเลยนะ พร้อม ไม่ต้องกลัวจับไว้ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง เป็นยังไง อ่ะอ่ะอ่ะ ตะวัน ไม่ได้มันขึ้นไม่ได้แล้วเอาไปไปเอลสู้ๆ ป๊าป๊า ป๊าป๊าไม่ได้ยิน ป๊าป๊าไม่เห็น ฮ่าป๊าป๊าเห็นแล้ว กระโดดไม่รอดแล้วใช่ไหม กระโดดได้ดิ ดึง ดึง สู้ได้ไหมล่ะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเอาเอลโดด <laughs> ทูไปไหน ไปไหนครับ โอ้ขึ้นไปสูงเลย แล้วลงตรงไหนครับ โอเค ไปเลยลุย
ไปนู้นไปนู้นไปขึ้นตรงนู้นเร็ว เอวไปเอวไป เอาเลย เอาเลย
จับไปนะเอลจับไปนะคะ จับไว้ วิว ไปต่อ bye bye <laughs> เย้ปล่อยมือนะคะ มาแล้ว เอากลับไป จับไว้นะ ไม่จับ ไม่จับจับไว้ ไปเข้าไป รอแม่ด้วยนะ อ่าเอวของเรามาแล้ว เอาเร็วๆเขารอเอาลากไปไหวไหมเอาเอวลากขึ้นไปค่ะเอาลากขึ้นไปค่ะเออ มาแม่ มาแม่ช่วยมันหนักลูกแม่ช่วยไปค่ะโอเคช่วยกันลากขึ้นไปนะคะ เย้ไหวไหมวาน โอเคเดี๋ยว พร้อมไหมคะ มาดูพร้อมไหม go ไปเลย พร้อมไหมมาดูพร้อมไหม Let's go ฮึบ ฮึบ เอาฮึบไปแล้วนะ แม่อยากเล่น เอาลูก เล่นอีกอ่ะ โอเค พร้อมไหมครับ go ไปเลย เอวพร้อมไหมคะ พร้อม เอาไปเลยถูกไปเลย โอเค เอาเอวไป เย้
แล้วว่าไปลงได้ไม่ได้เหรอ
ฮึบลากไหวเปล่า หัวลากขึ้นไปเลย เยี่ยมมาก โอ้เจ๋ง
น้องคนนี้น่าจะกลัวนะครับ เขาเดินลงมาแล้วครับเขาเดินลงมาแล้วฮะ เล่นอะไรไม่ได้เลยครับกลัวหมดเลยครับ กลัวแล้วนะครับ กลัวแล้วครับกลัวไหม เดินลากมาสักไกลเลย
วานพร้อมไหมพร้อม โอเคมาดูพร้อมไหม go ไป ทางเข้าถ้ำปราสาทเจ้าหญิง ค่อยๆไปนะคะ โอ้โห แม่ตามเอวทันแล้ว เออ จับข้างๆไปค่ะ โอเค โอ้โอ้โอ้สั่นสั่นสั่น โอเคค่ะ อ่า ด่านที่สองเป็นกระจกค่ะ ว้าว เอวเก่งมากเลย เอวเดินเองด้วย โอเค เราจะไปดูกัน ด่านต่อไป นี่ด่านกระจกนะคะ โอเค ด่านต่อไป โอเค let's go โอเค ค่อยๆไปนะคะ ไหวไหมปะทูไหวไหมปะทูค่อยๆไปนะครับ โอ้โห สุดยอด เจ๋ง ปะทูอย่าเพิ่งเด้ง ปะทูอย่าเพิ่งเด้งครับปะทู นู่นไปลอดรูไปนู่นไปลอดรูไป ไปปะทูลอดไป กระโดดข้ามไปเลย ข้ามไปเลย เออ ไป เย้เอาเอวเอวลุก อาจับมือแม่อาจับมือแม่จับมือแม่ ไปแล้วนะจับมือแม่มา โอเคไปไปต่อไหมคะ ไม่ ทำอะไรกันอะ <laughs> สนุกไหมคะ แรงกว่านี้ใช่ไหมเอาแรงๆเลยฮะ เออ เล่นได้น้องไม่กลัวเห็นปะล่ะ เย้ อ้าวรองเท้าล่นปะทู <laughs> เอลทำไรอ่ะ ไหนทำอีกทีดิ ไหนขออีกทีดิ โอ้โห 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 เป็นยังไงคะ มันสนุกมากใช่ไหมคะ ชอบที่สุดเลยใช่ไหมคะ เอาก็เต้นโชว์ซะเลยค่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้ว Let's go ฮึบ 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 โอเค โอเค เหนื่อยมากค่ะ ลากห่วงยางขึ้นเป็นสิบรอบแล้วค่ะ มาดูพร้อมไหมครับ นั่งดีๆนะครับ เอาถอยหลังหน่อย เออ นั่งเอียงทำไมไม่นั่งกลางๆอะลูก ไม่เป็นไรจับไว้จับไว้ โอเค ดูหน้าดิดูหน้าดูดิ พร้อมไหมครับโกวาน สบู่สบู่ไปไหนยืนรอก่อนนะครับ อ๋อเป็นไงพลังขา สูงไหม ไปนี่พอ ใช่ ไป ไปแล้ว go เวอร์ โอเค โอ้ มาดูใจเย็นๆ แหม ไอ้ทูเก่งจริง โอ้ <laughs> ยกเป็นมา สุดยอด <laughs> สุดยอด เอวมานี่เอว ป๋าแซงแล้วเร็ว ถอยหลังถอยหลังเร็ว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  มาใหม่มาใหม่ มาทุกคนมาลุย มาเลยเอวมา มามาเอวมา โอ้ยโอ้ยวานนำวานนำ วานเร็วมากตามด้วยปะทู โอ้ยป๊าป๊า แล้วก็เอลซ่าค่ะ ระวังโดนน้องนะคะทูทำไรทูทำไร <laughs> นิ่งเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไรมาถู